เราจัดให้งาม
สวัสดีจ้าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อหมูกระทะแม่บุญเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อบัดสุขุสุคนจ้า
คุณแม่บุญจากฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ยจัดให้ละเด้อบาทนี้
จัดหมูกระทะ
เต็มที่เลย2-3 มื้อมาเลยเนาะคักอลี
มาเด้อมาเด้อบัดสุขุสุคน
พอวันไปใส่สุมา
ตั้มกินขึ้นแล้ว
สบายดี
สวัสดี
สบาย
พี่
ค่
ดีพี่น้อ
น้อง
ะสบายดี
งสบายดีจ้าพี่น้องบัดสุขุสุคน
คือบ่เปิดแฟลชเนี่ยมันจังหุ่ง
มันแจ้ง
มีแต่แกล้งแม่ยิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกชายหากันหมดแล้ว
วันแม่ยิ่งมื้อนี่
วันนี้วันแม่ยิง
ผู้ชายก็บ่มี
เพราะว่าคุณแม่ยิง
สบายดีพี่น้อง
คุณแม่บุญ เพิ่นให้เฮากินหมูกระทะพี่น้องจัดแล้วเด้อแม่บุญเอ้ยจัดแล้วขอบพระคุณหลายๆขอให้เจริญเจริญหมูกระทะนี่สิเป็นช่องน้องอ้นเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่บุญขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณมามา อิ่มน้ำสำราญเนาะฮะเนาะสาวมวย
ขอบใจหลายๆคือกันเด้อนี่กะแม่มอนกะขอ
ขอบมกขอบใจได้หลายสองมือเฮียนเลยนี่ฮะ
เฮากันได้
ขอบใจเด้อ
แม่น้อยเมื่อวาน
ตัดไปน้ำเพิ่นเนาะ
แม่น้อยเมื่อวานนี่ก็มานั่งซื่อๆนั่งแล้วก็เมื่อพี่น้องบ่ได้อยู่กินน้ำเขา
ตัดก่อน เมื่อได้พี่น้องเอ้ยที่
เจ็บหัวบ่สบาย
เย็บอีหลี
มันหล่นมัน
เลย
เพิ่นบ่ได้
หล่น
เมื่อ
กินเหล้ากินเบียร์เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์เลย
เพิ่นงดเหล้าเข้าพรรษา
เออ
แม่น
อ่อนไพ่
ข่อยนี่เว้าความจริงเด้อข่อยบ่ได้งด
อันนี้บ่ฮ้อน
ที่คาราม
ข่อยกินข่อย
คารามชอบมันซินเหรอ
คุณบักข้างคุณสดบอก
แม่น
ขอมกขอบใจเด้
กินก็ว่ากินเนาะบ่กินก็ว่าบ่กินเฮา
อแม่บุญ
แม่
หากิน
เลี้ยงหมูกระทะ
หมออ้นแห้งบ่หมอ
ครอบครัวแม่หมอลูกๆหลานๆเนาะหมดทุกผู้ทุกคน
ให้ แม่บุญกับใจบุญสมสื่อเนาะแม่
คือกันนั่นแหละอันนี้มันอันนั้น
ขอบใจเด้อก็สมชื่อว่าชื่อแม่บุญ
มันปวด
แม่น
มีใจใจใสศรัทธาเนาะ
ขอให้เพิ่นมีบุญวาสนายิ่งยิ่งขึ้นพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
แม่บุญ
ให้มาเท่าใดขอให้ได้ หลายๆเท่า
หลายกว่าเก่า
หลายกว่าเก่าเนาะสาวน้อย
แม่นแม่น
เพิ่นอยู่
ถ้าหน้าเพิ่นเอาลูกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเพิ่นสิกินน้ำลัง
ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่บุญเลย
แม่น
เด็กหน่อยวน
เล็กน้อยหลายพี่น้อง
เด็กหน่อยหลาย
ลูกหลานหลาย
ยังมาสิบลาย
เพิ่นอยู่อันนั้นบ่ฝรั่งเศสบ่แม่บุญ
หม้อนั่นแห้งกว่าของข่อยอันของข่อยบ่แห้งเนาะหม้อน่ะบ่แม่นเจ้าบ่เร่งสตาร์ทเครื่องบ่
ของเจ้าบ่ตัวนี้ เล่งละเด้เล่งละเนาะอ้นชุดละไดไม่น้อยเอ้ย
สุดแล้ว แสดงว่าหม้อข่อยๆกับของเราเราเปิดแล้วก็ยังบ่เปิด
ยี่ห้อเดียวกัน
เปิดพร้อมกัน
เกิดพร้อมกันเลยบ่นี่
ของข่อยก็ข้าวเดียวฮ้อนได้หมอข่อย
เนาะ
งานฮ้อนแท้นี่
ข่อยมีแต่กินหม้อ 400,000ปลายบ่อ้นของเจ้าซื้ออะไรก็
กินหมอ ไฟเลย
กินหมอนี่แล้วสบาย
อันนี้เราจนได้ผ่อนเบิ่งว่าแ
อืม
กิน
ห้
ผ่อน
ไป
งอันนี้เนาะอันนี้เนาะ
สองเทื่อเลยนะ
ข่อยมีแต่กินหม้
หรือว่ามันถือของแท้ของปลอมบ่เนาะ
อเตาไฟอยู่ได้ข่อยกินนะ
แล้วมันก็อันเดียวกันซะหน่อย
เตาถ่านอยู่ได้ เนาะ
เอากินผัก
ซุปสลดเตาถ่านถ่านเฮานี่นะถ่านดังเฮานี่ก็ ทางติดนี่แล้ว
ซะหน่อย มันไม่ได้กินอันนี้ก็กินผักจ้ะ
ก็แม่นนั่นแหละมัน
มันเน่าสุด
อันนี้กับปูนี่จ้องเพิ่นบ่
บ่สุก
จุ่มรสซะหน่อย
ละปูเด้อพี่น้องเด้อ
จุ่มเอาในมันนี่
บ่ต้องดาดจุ่มเลย
แม่นแม่นความใดอะจุ่มมันเอาไอ้มอนเนาะ
จุ่มโลด
กุ้งกับจุ่ม
จุ่ม
จุ่มรสจุ่มรส
กินเด้อผู้ได้จ่อยเด้อ
สิ้นดาด
อัน
รอบแล้วก็บ่ได้จ่อยกินละลายเด้ผู้จ่อยก็แห้งเป็นห่วง
นางลาน้อยกับ อันนั้นไปใช้ฟันเชิงภรรยาเพิ่น คือบ่เห็นมื้อนี้
สาวลาสาวลาสาวน้อยผัวเราบ่
ลาน้อยบ่
บาเบิร์ดลาว
อยู่บ่
เราบ่อยู่บ่เห็นรถลามาแล้ว
พอเห็นลาวอยู่แล้วเราอยู่ในห้องเขาแหละ
เราอยู่ในห้องนะครัวเราบ่อยู่เราบ่ได้ออก
ขึ้นห้องเราผัวเราบ่อยู่
ก็ห้องนะรถ
แต่ห้องเลยนะ
ผัวเรา
บ่ได้เห็นลาวนี่นะคอยแต่บ่ทันห้องเพิ่นเพิ่นเรา
เออ
ข่อยบ่มีโอกาสได้ออกไปห้องเด้อข่อยเตรียมข้าวของผู้เดียวข่อย
บ่มามั้ง
แม่นแม่น
แม่นอยู่
ขึ้นให้ก่อนเด้อ
เพิ่นก็อุ้มน้องเมฆหำเปลือยหรอก เบิด
เอาคลิปเอาแม่สิเอาลงนี้
เออยันว่าเพิ่น ที่ผัวเพิ่นบ่ไปเมียเพิ่นอยู่ห้องบ่
เนี่ยเราอยู่ห้องในส่วน
เนาะ
เอา
ร้ายเราอยู่ในห้อง
ขอบมกขอบใจเด้อแม่บุญเด้อ
ยาเรา
ได้อิ่มกันอีกแล้ว
อิ่มอีกแล้วมื้อนี้
เราก็ได้เมือดน้ำเพิ่นพี่น้องเลยเราก็ได้เมือด
กดเลย
ขอบใจหลายๆนะสองมือซ้อนเลยนี่มากินข้าวทางนี้
เนาะแซ่บเลยเนาะ
ได้เมือดน้ำ FC สมุนได้เราก็ได้เนาะ
เมื่อคืนเนี่ยก็ม่วนเต็มที่พี่น้อง
ตี 2อีแม่ร้อง
แม่น้อยเมื่อนอน
มากิน
เพลง
ได้แม่น้อยนะ
น้ำกันเด้อแม่บุญเด้อ
เบียร์สองลังบ่พอบัมเบิ้ลมาอีก6 ขวดนะคือเพิ่นสามคนจักผู้ใดเต้า
แม่มอนม่วนลอก
นี่แน่
หมวย
ใครแน่บอกพวกเจ้า
คอย เอื้อยคอย
แม่ค่ะบ่ได้กินแม่กินอยู่บ่
บ่นะเราก็จะบ่ได้กินหยัง
เราเต้นซื่อๆได้
เจ้าก็เบาอุ้ยนะสองคนนะ
เราห้องเพลงคอยว่าอุ้ยแล้วกันกันนะ
แม่เป็นผู้ร้องเพลงให้ฟัง
เอาพอวันได้มานำบ่แม่นบ่
ซึ่งเพิ่นเป็นผู้กิน
เออแม่น
แม่น
เออไอ้วันก็มาเนี่ย
เพิ่นไปว่าแล้วเพิ่นสิพากันไปจ่ายบอกเขาบอกสาวน้อยบ่ต้องจ่ายเด้อ
อีลุงมาหันเบิด น้อยนึงแล้วเราก็เมื่อแล้วเมื่อน้อยนึงเขาก็ไปเขาก็เมื่อต่อ
เขาสิเคลียร์เอง บอกสาวมวยบ่
กันนะคอย
มัน
เอ้ย
บ่าอุ้ย
เรียบร้อยแล้ว
แม่ไปแม่น้องลูก
เอื้อยคอยนั่งห้องเพลงในทางเนาะ
เพื่อถืออยู่นั่นเนาะเบียร์ลาวเขาถือเนาะ คันแม่นไทยนี่แพงบ่มน
โอ้ ไว้โลละ 2,000 กว่าบาทนะสองลังนะ
อ่า
สองลัง
ลัง ลังเท่าใดอยู่อันไทย
สองลังกว่านะ
น้ำซุปแซ่บขนาดเด้อ
บ่แม่นลังละ800บ่
ก็เฮ็ดเองแซ่บ
แซ่บจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ยฝีมือ
600 700 นะมั้งขอบ่ฮู้แต่แพงนะแพงแพงเบียร์ขวดหนึ่ง70
ตาอ้น แซ่บมันนัว จำลา
บริการแม่หมอน
ยันเอื้อยบ่ตุ้ย
ตอนบ่ถึง
อ้าวอันปะปูมาเด้อทางนั้น
ได้บ่ ไปไหม
เอาน้ำ ไปจุ่มลงหม้อ
เอา น้ำมันไป
เอื้อยบ่ถึง
เออ แม่นแม่น
บ่ถึงได้
บริการให้เอื้อย
บ่ถึงได้อะไร
ขอบมกขอบใจอีหลากำแพง
บ่มีเสริมบ่ทางท้ายนะ
อย่าต่อเด้อทางใต้มันบ่งาม
อย่าต่อได้
บ่ต่อ
<laughs> คิดเอา
อะไรว่าบ่ได้เสริมบ่ทางท้ายฮะเพิ่น
บ่ได้เติม มา
<laughs>
เพิ่นบอกก็ได้ว่าบ่ต้องเสริมทางท้าย
สำนัน บ่เติมท้าย
อีหลากำแพงนั่นล่ะ
มันจะต่อ
เออทางแพงนั่นล่ะ
ม่วนเด้อพี่น้องเด
มาเธอหน้วดเพิ่นมาซุมพ่อดอกเกี่ยวอยู่พี่ของคอย
อม่วนนำกันนะ เว้านัวหัวม่วน
มันได้คอยอันคอยดึงขึ้นนะแต่มันวีขึ้นหูดังสิขึ้นหูดังสิเอาได้หนวด
นี่เด้เบิ่งในกว่านี่ฮะ
ข่อยมานี่ม่วนบ่สาว
ยาวโพด
หนวดยาวแท้
น้อย
ม่วนได้ค่อยฮะ
แม่นบ่
ความจริงเลยเนาะมวยนางมวยก็จนมาสองมือซ้อนพี่น้อง
ข่อยมาม่วนบ่สาวหมวย
เอาได้
ม่วนสุด
อยากให้ข่อยเมื่อปะยัง
อะ
ๆ
บ่ได้ให้อยู่
มวย
ยัง
ต่อ
ยังอยากให้อยู่อยู่ป้
แปม
เฮ้ย
าโต
โอ้ยขอบใจด้วยเด้อ
อ้น
โคตรละเนาะ
ขอบใจหลายๆ
โอ้ย
อยู่อีกกะสิมาหาอีกบ่มีน้ำมันรถกะสิบื้นมาหาบ่ได้สนแหละ
คุณเป็นหยัง
คันเว้าเข้าคอกันแล้วกันเนาะ
บ่เป็นหยัง
มันม่วน
มันหลดเบิดละเด้อเสียสิบก็หายให้
อารมณ์กันเบิดมือ
โอ้ยอันใดมันสิ
ให้น้ำให้
เออหายรถเอา
ม่วนซ้ำ เอื้อน้องเฮากินร่วมกันมีความสุข
แม่นเลย สุขใดจะเท่าครอบครัว
ผ่อนบ่
อยู่ด้วยกันพี่น้องเอ้ย
ผ่อนหมอเนาะ
ผ่อนรถผ่อนรถมันหล่น
อาบัดฮ้อนฮ้อนทีเดียว
คือเป็นอะไรเนาะ
แม่นอันนั้นคืออันนั้นปวด
ไฟบ้านเขาของมันไฟเขา
มีแต่ทางนี้กำลังเข่านี่ได้
กำลังโพดกำลังโพด
แซ่บพี่น้อง
อืมก็มาเพื่อน
เวลาจะกินกระปูจุ่มแล้วเด้อข่อยจุ่มแล้วเรียบร้อยเขาขึ้นของข่อย
เออ
กินโลด
กระปูจุ่มเป็นโตโลด
เบิ่งได้ให้ยาเอื้อยหมอนน่ะเด้อนางน้อยเอ้ย
แม่กินยากเลย
จุ่มโลดสาวน้อย
เอาเว้าหยอกเอื้อยแพงแล้วแล้วจึงหยอกเนาะ
เอาให้น้องอันนี้
มันบ่สุกบ่
บ่แพงสิหยอกบ่
บ่แม่นบ่สุกเอ้ยกินยาก
เออ
ปวดแขว
แขวเราว่าปวดแขว
ยำบ่ได้
เอาหมูอ่ะบอกแล้ว
ชะมวยได้จุ่มชะมวยน้ำ
อ๋อมีแล้วนี่
เอากุ้งเอาเนาะ
เอากุ้งเอาผักเอาอย่างไรมาให้เอื้อนตักมาให้เอื้อน เอาผัก
เฮ็ดน้ำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอา ขึ้นออกหมดก่อน
แซ่บได้พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ
น้ำ
นางอ้นตั้งใจเห็ดเลยนะนางเห็ดเหือย่อยเหือหยัง
กระแส
กับผัวเพิ่นสองคน
แซ่บ
คอยน่ะเลาะให้ทางบ้านไปเฮือนไม่น้อยแล้วก็ไปเฮือนนางอ้นน้อย
เราไปจังหวัด
เลาะบ่ได้ข่อยนะ
เออ
ได้หรอก
แม่น่ะได้ใจเรา
เตาไฟห่อนขนาดนั้น
เอาระวังนะย่านได้
สองหมอ
ก็ได้ มันสองหม้อเลย
สองหมอใส่ไส้เดียวเท่านั้น
มันอันนั้นอันนี้มันตัดแห้งนะใส่ไฟใหญ่
ไฟแห้ง
เปลี่ยนก่อน
ไฟจากแอมบ่ไฟในเฮือน
เปลี่ยนปลั๊ก
อ้าวหมอแบงแค่คอยใส่สองราคาเฮือน
หมอแบง
หมอบักไง
เขาแบ่งเอง
แห้งได้ไฟ
หม้อแบ่งเราเองมันนั่งอ้นก็ได้ใช่สองอันน่ะสองราคาเฮือนหนึ่งเนาะ
แค่คอยใส่สองราคาเฮือน
มันได้
บ่แม่นแพงปะโทบ่เนี่ยเอา
หลังเฮือนคนหมอแบ่ง
แสนปลายแสนปลาย
คอยซื้อหมอแบงเองเลย
โอ้
เราไทยธุรกิจ
แสดงว่าไฟแห้งขนาด
แต่
เฮือนไฟแค่15แอมป์นั่นไง
ข่อยบ่มีเงินก็บ่จัก
เจ้าใส่หมอไฟร่วมน้ำเขานี่จะคอยซื้อมาเลยเฉพาะ
ห้องน้ำห้องในได้น้ำเนาะ
อันซื้อมาส่วนตัวหมอแบ่งส่วนตัวถ้าผู้ใดเขานำต่อได้หา60
ของรัฐบาลจากรวมบ่รวมกับเสาเพื่อนไผเพื่อนมัน
เออ
ขอไฟน่ะรัฐบาลเขาสิให้15แอมป์15แอมป์แต่ละหลังเฮือน
อันนั้น
แล้วเขาก็เสีย700บาทแค่นั้นแหละของข่อยนั่นแล้วก็ดึงสายเข้าไป
เอาไปมอนมาสิกินแล้วเจ้ากินแน่นะ
โอ้ยขอบใจอีกอ่ะ
ลูกไงบ่ได้จิ้มมันให้ได้
ยาในร้านเราอยู่ไกล
ร้านเราอยู่ใกล้น้องได้
น้องแล้วก็เป็นหลานได้หลานกัน
ค่อยเป็นน้องสาว
เออ
ร้านกับเพนกี้สมมุติว่า
เอ้ยน้องเราให้เอ้ยน้องเราบริการเองเถอะ
น้องเขามีบริการเองเขายาเขา
กดแห้งเลยนะเนี่ย
โอ้ยโดนเราไปสั่งสรรกันแต่ก่อนก็ไปเรื่อยเนาะเคยเฮาพากันไปสั่งสรรกันเนาะ
ร้องอีบะเพ่ง ร้องอีบะเพ่ง
ห้องในห้องกับห้องบ่ได้ยากนะ
สบายดีพี่น้อง
คิวผัวกินเด้อพี่น้องบัดนี้
เปลี่ยนคิว
นัดยาผมกระทะ
กินจานของข่อยเลย
เดี๋ยวกินอะไรหลังกล้องเด้อหน่อยอัน
คอยกินจานเจ้าเลยเลย
เออ กินโลด
เดี๋ยวแม่ไปเต่าห้ามนะ
อ้าว
มันรับหนักเลย
ได้หน้ากับพัวแม่
มาแล้วแม่
ดูโอ้ยปูเป็นโตลงหมดลูก
ใส่ลงไป
จักอยู่ใส่เนื้อหมูบ่มีแถวทางเฮาปูนกองหน้าเพิ่นพู
ขอชิมปูมากร้อน
เป็นกุ้งเป็นหมึกนะมาใส่เนี่ยมาบ้างให้เนี่ย
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
โอ้ย ให้เว้ย
แดงแล้ว
คิดทองให้ได้ทอง
น้ำหนักหยอกไปนั่งนะ เป็น
เราให้
เจ้าภาพจงเจริญให้พี่น้องเพิ่นบ่ให้บายป้า
มันเห็นก่อนเราอยู่นะอยู่นั่น
เอ้ย
นั่นมาขนมนั่นเลยหายอันหน้าเนาะ
เห็นว่ามีแม่ก็สิคุยแท้ มันบ่มีแม่เจ้าเด้อยู่ไผ
เออแม่น
สิคุ
แท้เจ้า โอ้ คุยแท้ได้นี่ เว้าขี้โม้
เอาแม่ละให้แล้วตัวนี้
เอามาน้ำซอส
โอ้ย ใจเพิ่นบ่ดี ไผ
เอาโคกมาได้ละ
เอากระติกมาโลด มันเป็นกระติกสีฟ้าเอาสามถุง
เอาก็ทำเลย
แม่น
ปิดประตูแล้วเด้อ ออกไปนะ
บ่ กินโลดเจ้าน่ะแล้ว
แม่น
ข่อยอิ่มแล้ว ข่อยจะเอิ้นผัวข่อยมากินน่ะ
แม่นมันตัดอีกแล้วบ่
บ่ บ่ได้ตัดดอก กินโลด
เออ มานะ
มา
มาพี่ลูก มาพี่
ปิดเล็กน้อยนะก็ได้
มาลูกมา เอามา มาพี่มา
โอ้ย แม่ แม่บ่
แม่อยู่พี่ แม่อยู่พี่ นะ
มาพี่ลูกมา มา มาหาป้า
มาได้ไหม เอาบอก
พี่แม่เจ้าลูก
พี่แม่อยู่พี่ลูก
อย่าไปเล่นน้ำเลื่อย
เดี๋ยวไปของเขา
เราอยากกินกุ้ง
คักขนาดเด้อพี่น้องคลิปนี้
กินอย่างใจเนาะ
ขนาดเนาะ แซ่บเนาะ
ใจ
เอาไว้น้องสิไปนั่ง เอาเข้ามาก่อนไอ้แพง เข้ามา เอาน้องเข้ามาลูก
อ้ายเรื่อยเนาะ
ได้ เข้ามา เข้ามา เอาน้องเข้ามา
ตังเฮือนก็โทรไปตังเฮือนก็ว่าให้เฮากินข้าวอิ่มแล้วว่าซั่นน้องเอ้ย
บ่บอกเขาลงมาบ่
บอกแล้ว
บอกแล้วทีแรกว่าสิพากันไปพุ้นกินอยู่พุ้นแล้วมันยากลุงพุงชั่ว
เออ เพิ่นทับแตงแล้วบ่ได้แล้ว
หม่องนั่งหม่องหยังมันบ่สะดวกฮะ
แม่นแหละ
ยาก
บ่สะดวก ตามที่เนาะ
เริ่มจะไป
อ่ะ
พอแล้ว บ่เอาแล้วบัด
พวกน้องมุกกับน้องมุกไปใช้จัง
เอ้ย เอิ้นเอาน้อง เอาเมื่อ
เออ เออ ไปหามันก็หนีได้นี่แหละ
เอาจับมึงดูเจ้า
จับแม่
เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้
ให้บอก เออ บอกให้
จับแม่ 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 ให้เขาจับแม่ ให้เขาจับแม่ อย่าสิให้ข่อยหลาย
บอกให้
อย่าสิให้ข่อยหลาย เบิดมื้อ
แซ่บแล้ว ยังบ่ได้กินแซ่บเลย แซ่บ
แซ่บ
เอาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเบิดสุขุทุกคนเข้ามารับชมทางครอบครัวตาอ้นเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ๊ายบายค่ะพี่น้อง
บ๊ายบาย
โอ้ บายลูก
บ๊ายบายนะ
บายบาย บายบาย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย.